อ่า ขณะนี้นะคะเป็นเวลา นี่ค่ะ สี่ทุ่มยี่สิบหกนาทีแล้วนะคะ นั่นก็คือตอนนี้มนแต่งหน้าโดยใช้ตัวนี้นะคะ รองพื้นปนันชิตา Soft and Smooth Foundation นะคะ มาครบ สิบสอง ชั่วโมงแล้ว ลองดูหน้าดูนะคะ ไม่มี drop เลยนะคะ ไม่มี drop เลยนะคะ จะหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะคะ ก็ยังเป๊ะเนียนกริบไปทุกอนูเลยค่ะ มนจะบอกเลยว่าตัวนี้ดีจริงๆ คือทั้งกันฝ้ากันกระนะคะ รอยหายวับ รอยสิวดำ รอยดำ รอยแดงนะคะ รอยเหี่ยวข้างๆตานะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังโอเคแล้วก็เป๊ะอยู่ตลอดนะคะ ซ้าย ขวา ตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ